คุณผู้ชมครับหลายจังหวัดเร่งควบคุมป้องกันโรคระบาดในวัวควายนะครับหรือว่าโรคลัมปีสกินซึ่งมีแมลงดูดเลือดเป็นพาหะนำโรคนะครับและไม่ติดต่อสู่คนโดยเฉพาะที่จังหวัดขอนแก่นครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนำยาสมุนไพรภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ใช้รักษาคนนี่แหละครับ ไปรักษาวัวที่ป่วยปรากฏว่าได้ผลดีเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับยารักษาโรคจากภูมิปัญญาพื้นบ้าน ถูกนำไปใช้รักษาวัวที่ป่วยเป็นโรคลัมปีสกิน ในพื้นที่บ้านหนองว่าตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ ยาที่นำไปรักษาครั้งนี้คุณสุเทพมณีโชติท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้นำสูตรสมุนไพรที่ใช้รักษาอาการงูสวัดในคน ไปทาเพื่อรักษาวัวนะครับ ส่วนประกอบสำคัญเนี่ยท่านบอกว่าเป็นรังปลวกที่อยู่ตามต้นไม้นำไปเผาผสมกับน้ำที่ได้จากการหุงข้าว ทาบริเวณผิวหนังที่เป็นตุ่มตามตัวของวัวนะครับทาเช้ากลางวันเย็นปรากฏว่าอาการทุเลาไปฟังเสียงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพูดถึงเรื่องนี้ครับ
ผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะ คล้ายๆกับงูสวัสด์ที่เกิดจากคน ทางงูสวัสด์เนี่ยผมเคยเป็น ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าตัวยาเนี้ยถ้ามันเกิดจากไวรัสที่เกิดมาจาก กระดูกเนี่ย ก็น่าจะรักษาหาย ก็เลยให้กำนันสุวิทย์ตำบลภูเหล็ก ไปทำการรักษาวัวของเขาก่อนถึงเขามีอยู่ทั้งหมดสี่ห้าสิบตัวนะเป็นเป็นแรงอยู่สี่สี่ตัวผมก็เลยบอกกำนันสุวิทย์ว่าให้ไปทำนะครับ ก็บังเอิญว่าพอทาไปได้สักประมาณสี่ถึงห้าวันแผลเริ่มแห้ง นะครับ และครบวันที่เจ็ด นะครับแผลหายเป็นปกติไม่มีรอยไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วหัวก็ กลับมาสมบูรณ์ดีนะครับตัวยานี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากบอกได้เลยใครไปทำก็ได้ ถ้าภาษาปากใต้ก็เรียกว่าหัวเคงก็คือรังปลวกที่ขึ้นบนต้นไม้นะไม่ใช่มดดำนะแล้วก็ไม่ใช่รังมดจอด
อืม
รังปลวก แล้วก็ ผสมกับน้ำน้ำข้าวคือน้ำที่เราหุงข้าวแล้วดินน้ำทิ้งอ่ะ
อืมครับ
ไอ้นี้เราก็ต้มข้าวแล้วเอาน้ำข้าวมันเนี่ย
น้ำซาวข้าว
เออให้มันเย็นแล้วก็ไอ้รังปลวกเนี่ยเอามาเผา เผาไว้เป็นเถ้าถ่านนะนะ แล้วมาบี้บี้ให้ละเอียดแล้วเอานี่ผสมไปแล้วก็ทาเขาแค่เนี้ย
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันปศุสัตว์จังหวัดขอนแก่น แนะนำเกษตรกรทำความสะอาดคอกวัวควายนะครับฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อยาฆ่าแมลงพร้อมแนะนำให้กางมุ้งให้สัตว์นะครับเพราะว่าโรคลัมปีสกินเนี่ยมีแมลงดูดเลือดเป็นพาหะนำโรคหากวัวควายป่วยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทันทีและโรคนี้ไม่ติดต่อสู่คนนะครับ นอกจากนี้ได้หยดยาป้องกันแมลงพ่นยากำจัดแมลงนะครับพ่นยาฆ่าเชื้อแจกยากำจัดแมลงให้กับเกษตรกร รวมทั้งให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคลัมปีสกินและควบคุมป้องกันโรคในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วครับ